สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาสินทรัพย์ทั่วโลกได้ผันผวนหนักมากนะครับ ราคาทองคำก็ปิดดิ่งนะครับ แต่ในช่วงเช้าวันนี้ ราคาทองคำเหมือนจะกลับขึ้นมาได้อีกครั้งนะครับ หลังจากทั่วโลกนะครับมองว่าตอนนี้เศรษฐกิจทั่วโลกจะกลับเข้าสู่โหมด Recession นั่นเองครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ราคาทองคำจะเป็นอย่างไรต่อ และได้รับอานิสงส์บวกอย่างไร เชิญรับฟังจากคุณหมอได้เลยครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุขนะครับพบกับท่านในวันนี้เป็นวันจันทร์ ที่ 5 สิงหาคมแล้วนะครับ เดือนสิงหาคม เดือนที่ 8 แล้วก็ เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ราคาทองคำ ปรับตัวสูงขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้ว หลังจากที่ลงไปทดสอบ แนวรับด้านล่างบริเวณ 2,360 การดีดขึ้นมาของทองคำในช่วง กลางสัปดาห์ที่แล้วถือว่า มีนัยสำคัญที่จะทำให้ ภาพรวมของราคาทองคำเนี่ยเข้าสู่แนวโน้มทิศทางขาขึ้น แต่แน่นอนครับพอทองคำขึ้นไปแล้วก็ test all time ใหม่ที่บริเวณ 2,480 เหรียญเมื่อวันพฤหัสศุกร์เนี่ยนะครับ ก็มีแรงเทขายทำกำไร ทำให้ ราคาทองคำในช่วงนี้เราเรียกว่าเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงค่อนข้าง กว้างเป็นแนวกว้าง ระหว่าง 2,430 ถึง 2,470 เหรียญทีเดียว การเหวี่ยงอย่างนี้ก็เป็นสภาพที่ ดูแล้วตลาดยังคงมีความแข็งแกร่ง แล้วก็ยังเป็นลักษณะที่เหวี่ยงในทิศทางขาขึ้นนะครับ เพราะว่าแนวด้านล่างนั้นปรับตัวสูงขึ้นตลอด สิ่งที่สำคัญก็คือ ภาพรวมของ ดอกเบี้ยเนี่ยตลาดเริ่มรับรู้ว่า จะปรับตัวลดลง นะครับ ก็เลยทำให้ โดยหลักการแล้วเราจะเห็นได้ว่า ค่าเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลง อย่างรวดเร็วในช่วงวันศุกร์ จากระดับ 104 ดอลลาร์อินเด็กซ์ครับตอนนี้ก็ ลงมาตลอดที่ 103.1 การที่ดอลลาร์อินเด็กซ์ อ่อนตัวลงเนี่ยก็ แสดงถึงภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่ มองว่าเริ่มอ่อนแอลงนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า ดัชนีดาวโจนส์ NASDAQ เมื่อวันศุกร์ก็มีการปรับฐานลงมาค่อนข้างเยอะ ดังนั้น ก็จะเห็นได้ว่า ในช่วงที่ผ่านมาเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากที่หลุดระดับ 36 บาทลงมา ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็เรียกว่าลงมาต่อเนื่อง ทำให้เงินบาท ในช่วงวันศุกร์ที่อยู่บริเวณ 35 บาท 40 สตางค์ก็ ยังกดลงมา ตอนนี้ก็อยู่บริเวณ 35 บาท 30 สตางค์บวก ลบนะครับทางแข็งค่าของเงินบาทเนี่ย ยังค่อนข้างกดดันทำให้ ราคาทองของไทยที่ขึ้นไปทดสอบ 41,100 เมื่อช่วงวันพฤหัสที่แล้วเนี่ยครับก็ปรับตัวลดลงมาอีกครั้งหนึ่งที่ระดับ 40,600 บาทต่อบาททองคำซึ่งบริเวณนี้ต้องถือว่า เป็นแนวรับที่ดีในระยะสั้นของทองไทย บริเวณ 40,500 ถึง 40,600 บาทต่อบาททองคำนั่นเองครับ ดังนั้น ในเชิงของคำแนะนำก็ยังคงแนะนำให้เข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัว บริเวณ 40,400 ถึง 40,550 หรือ 40,600 เป็นการซื้อทยอยซื้อสะสมเพราะว่าภาพรวมก็ยังดู ทองคำน่าจะค่อยๆปรับตัวสูงขึ้น ข่าวโดยภาพหลักเนี่ย ตลาดก็ยังคาดว่าเฟด น่าจะมีการลดดอกเบี้ย และเริ่มมองกันว่าเฟด อาจจะลดดอกเบี้ยได้แรงกว่าที่คาดคือบางค่าย มองว่าน่าจะลดลงถึง 50 basis point นะครับ ในเดือนกันยายนเพื่อ ที่จะ แก้ภาวะคนว่างงานที่ วันศุกร์ตัวเลขเพโรออกมาเนี่ย ต่ำกว่าที่คาดค่อนข้างเยอะนะครับเรียกว่าคนว่างงาน ลดลงมาจากเดือนก่อนเนี่ย ประมาณ 85,000 ตำแหน่งทีเดียวซึ่งถือว่าเยอะมาก จากระดับ 210K มาที่ 130K โดยประมาณ ดังนั้นโดยองค์ประกอบรวมก็จะเห็นได้ว่าทองคำก็ ยังเป็นทรัพย์สินที่น่าลงทุน อยู่ในแนวโน้มที่ทางขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับ ตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆท่านสามารถติดตามได้ ทาง MTS Gold ซึ่งก็จะใส่ตัวเลขเศรษฐกิจให้เห็น ของสหรัฐอเมริกา ดังนั้นตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าสภาวะสงคราม ระหว่างอิสราเอลฮามาสโดยองค์รวมก็ไม่มี ผลใดๆต่อราคาทองคำเรียกว่าตลาดไม่ได้ price in ไปหมดแล้วเราไม่ได้รับลุกลาม อย่าลืมนะครับการลงทุนในทองคำก็ MTS Gold แม่ทองสุขเป็นผู้นำที่จะมีระบบซื้อขายผ่านออนไลน์ ผ่านแอปเป๋าตังแอปตามของเกียรตินาคินแล้วก็ ท้ายที่สุดก็คือแอป K Plus ที่ M ทำร่วมกับ ธนาคารกสิกรไทย ทำให้ท่านสามารถซื้อขายทอง ผ่านโทรศัพท์มือถือของท่านได้ผ่านแอป K Plus นะครับที่เราใช้จ่ายเงินผ่านแอปได้เนี่ยอยู่ในหมวดบริการอื่นๆอยู่ในหมวดบริการอื่นๆนะครับซึ่งท่านก็จะสามารถสมัครเข้าไปได้ก็จะเห็น ได้ว่าแม่ทองสุข MTS Gold ก็คือผู้นำการลงทุนในทองคำที่ ธนาคารขนาดใหญ่กรุงไทย กสิกรไทยและก็ เกียรตินาคินให้การยอมรับนะครับท่านสามารถใช้เงินตั้งแต่ระดับ500 บาทเพื่อซื้อทองคำได้แล้วก็สะสม และสามารถรับทองคำได้จริงด้วยนะครับการซื้อขายสะดวกสบายเพียงปลายนิ้วมือทั้ง 5 วัน 24 ชั่วโมงเลยนะครับผ่านแอป K Plus กับแม่ทองสุข MTS Gold นั่นเอง ก็หวังใจว่าท่าน นักลงทุนและด้านการเก็บออมเงินในรูปของทองคำ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อลงทุนทุกๆท่านโชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคุณหมอสำหรับมุมมองตลาดทองคำในสัปดาห์นี้ และขอบคุณนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรายการ SmartGold พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ